เบิดเลย แล้วก็มาตำเมี่ยงก็ได้จ้ะ ตำเมี่ยงนี่มีตะไคร้เนาะ เอาหมากกระโดนกิน โอ้ย แซ่บ <laughs> เห็นไหม หยิบขึ้นมา ดอกกุหลาบไม่มีหรอกนะจ๊ะ มีดอกกระโดน แล้วก็ดอกขยอม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา โอ้ย อยากกินน้ำดิ ได้มาอยู่ตรงนี้หนึ่ง เฮาก็ได้พัฒนาเจ้าของนำ พัฒนาสมองเราเองด้วย ได้เห็นเพื่อนๆ หลายทิศหลายทางนะ ถูกหรือแพงก็แต่ขุดคือเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณทุกคนค่ะ แต่เรายังไม่ได้เจอหน้ากันเท่านั้นเอง <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณระบบดีๆ ทำให้เราได้เจอกันวันนี้เนาะ แล้วก็เรื่อยๆ ลมพัดเย็นๆ แบบนี้นี่ มีเรี่ยวมีแรงเลย มีกำลังขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือกั้นห้องค่ะ แอ้มห้องกั้นห้องนะจ๊ะ นะจ๊ะ แปลให้แล้วนะ ก็ดอกสวยนะคะ ดอกเขาสวยมากเลย ขอบคุณนะคะ คุณพี่คุณนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ น้าอา จะพูดกันเรื่องงานทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มีดาราครีเอเตอร์ทุกคนเลย เย็นสบายอีหลีค่ะพี่น้อง มาเด้อ บรรยากาศบ้านนานี่บ่ต้องใส่พัดลมจ้ะ ไม่ต้องมีพัดลมนะคะเพื่อนๆ จ้า สวยงามมากเลยค่ะ แม่สมพรจ๋า โอ้โอ้เฮีย หนาวก็หนาวมากเกินไป ห่มผ้าห่มโตโต้ก็ยังไม่อุ่น ตอนนี้เนี่ยพอดีพอดี อากาศพอดี เพราะว่าที่มีหมุนกันอยู่ติ้วติ้วอยู่หั่นล่ะ สัญญาณก็สำคัญเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขออภัยเด้อพี่มากจ้า บางครั้งบาง ฝากเพื่อนๆ ทุกคน ไฮไลท์สวยๆ นะคะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปก่อน ดีดวนกับหอมได้ว่าละก็ได้ ดอกลำดวนนี่ก็จะหอมหอมเนาะ ดอกลำดวนนี่ก็หอม ร่วงลงมาเองนะคะ ขอบคุณนะคะ นะ ยังก็แม่น 6 โมงเย็น โอ้ จ้าจ้า ขอบคุณนะคะ คุณพี่มิตรบัง คุณพี่ คุณน้า คุณป้า คุณอา สวัสดีค่ะท่าน AI สวัสดีค่ะพี่มาร์ค สวัสดีค่ะเฟซบุ๊ก สวัสดีค่ะระบบดีๆ สวัสดีค่ะ ความจำขึ้นมาก็ต้องใช้เวลาโดนเติบ เดี๋ยวนี้นะ ต้องใช้เวลา ใช้เวลาหลายหลาย กว่าจะจำได้แต่ละคำแต่ละคำ บางคำก็เคยยังเท่านี้สากลเนาะ อันนี้จะอัดคลิปไว้ก่อน ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกคนเด้อ คุณบรรทงตามสบาย <laughs> ขอบคุณค่ะ มา มา มาร้อยดอกไม้ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณเพื่อน คุณป้า คุณพี่ คุณน้า คุณพี่ คุณป้า คุณน้า คุณอา <laughs> มา กา กาเอ้ย กา กาหรือไก่ ดูเหมือนจะได้อันนี้บัญชีใหม่อยู่ พอไปเปิดบัญชีใหม่ก็สิเปลี่ยนอันนั้นใหม่ เปลี่ยนเบอร์โทรใหม่นั่นแหละ เต็มที่น่ะ จะหอมอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หอมตอนกลางคืน หอม เนี่ย สวยแล้ว สวยแล้ว <laughs> สวยแล้ว สวยแล้ว นี่ แต่แกก็บัญชีอยู่เดียวนี่ เพิ่นบอกว่าเงินบ่สามารถจะโอนเข้ามาได้ สิได้ไปอันแก้ใหม่อยู่ ดอกกระโดนเนี่ย ดีกว่าดอกกุหลาบนะคะ ไม่แพงด้วย แต่คุณประโยชน์นั่นเหลือ ทุเรียนนี่ปลูกบ่ทันได้หลาย ปลูกว่าสิไว้ถ้าพอได้กิน <laughs> แกดูเย็นสบายอีหลีค่ะพี่น้อง มาเด้อ บรรยากาศบ้านนานี่บ่ต้องใส่พัดลมจ้ะ ไม่ต้องมีพัดลมนะคะเพื่อนๆ จ้า รีบรีบรีบจังเลย เกือบอันนี้กายไปแล้วพี่น้อง ตัดลำมันค่ะ สวัสดี ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือกั้นห้องค่ะ แอ้มห้องกั้นห้องนะจ๊ะ นะจ๊ะ แปลให้แล้วนะ ไป แล้วแต่ระบบเพิ่นจะให้เฮาได้เจอหน้ากัน เดี๋ยวเพิ่นก็เอาเพิ่นเจอเพิ่น พี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าป่าเข้าดงเข้าสวน งามธรรมศาสตร์เด้อพี่น้องเด้อ ให้เกินเสือก็ได้ <laughs> อันนี้ดอกขยอมนะจ๊ะ อันนี้ดอกพยอมเนาะ ดอกกระโดนยังไม่ได้ลงมา ผลอยู่เต็มต้น ดวนกับหอมได้ว่าละก็ได้ ดอกลำดวนนี่ก็จะหอมหอมเนาะ ดอกลำดวนนี่ก็หอม ร่วงลงมาเองนะคะ ขอบคุณนะ หอมจ้า หอม หอมจ้า หอมไหม หอมไหม หอมชื่นใจ อันนี้เราไม่ต้องใช้น้ำหอมนะจ๊ะ เราเพื่อนๆ บอกว่าบ่ต้องตามมาตามกัด บ่ต้องแล้วค่ะ เบิ่งเพื่อนจบก็มีการติด พูดใส่ไมค์ก็อย่างนี้แหละจ้า แม่น คุณบรรทงเหมือนกันค่ะ เราจะเขียนมันก็ไม่ได้แล้ว เราได้เวลาพอดี ค่ำแล้วเนาะ โชคดีมีความสุขทุกคนนะคะ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความเศร้าอย่าให้เจอ จงโชคดีมีความสุข จังตากให้ ซับ ตัดมัน มา ดอกกระโดนยามมื้อแลงเพิ่นจะร่วง ยามมื้อเช้าร่วง ยามมื้อเช้าลงมางามงาม นี่ล่ะมาเก็บเอายาม ไปลบออกก็ลบออกคักออกแน่แม่ชุมพรเอ้ย มันสร้างได้คัก ตั้งแต่กี้น่ะข้อยเครียดนี่คนเว้าง่ายๆ เคยเว้าเคยจาก็ลืมก็มี <laughs> แต่เราก็ไม่ยอมหรอกเนาะ พยายามไปเรื่อยๆ เป็นตัดลำมันค่ะเพื่อนๆ จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆ ป้าๆ น้าๆ อาๆ <laughs> ฮาย คุณสาวเหลือหน่อยไปแฮงแล้วก็เฮ็ดไป ได้เงินนำเพิ่นก็ถือว่าโชคดีละยายเอ้ย เป็นกำลังใจให้กันอีกช่องทางหนึ่ง คิดไหม <laughs> ดอกกระโดนเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะจ๊ะ หนึ่ง กินกับข้าวก็ได้ กินกับป่นกับลาบ สวัสดีค่ะ คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา เชิญข้างในนะคะ มาร้อยดอกไม้ด้วยกันค่ะ พัดสะโบกลมเย็นๆ มา พัดสะโบกมาตอนเย็น ขอบคุณนะจ๊ะพี่จ๋า เก็บดอกอันนี้กันเด้อ ออกจากสวนมา พอดีไปเฮ็ด ไปตัดลำมันมานี่ ดอกพะยอมสีขาวคงจะหอมดีเนาะ หอมจ้า แม่ชมพรจ้า หอมอ่อนๆ หอม หอม หอมแบบจะบอกไงบอกไม่ถูกเด้อ ดีมาก เพิ่นกระดานคนมาให้เฮาอีหลี เพื่อนมาหลายหลายตอนนี้ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณระบบดีๆ บ้าน วันนี้วันพฤหัสใช่ไหม วันพฤหัส เย็นนี้ได้กลับบ้านหรือเปล่าเนาะ หรือไม่ได้กลับ ต้องดูก่อนนะ ถูกหรือแพงก็แต่ขุดคือเก่า พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอบคุณ ไป ขอบคุณหลายๆ กำลังรับชม เชิญเข้ามาข้างในเด้อ ส่งหัวใจที่สอง ขอบ <laughs> เอาไปเอามาได้ส่งอีกก็เลยกลายเป็นสตอรี่ เฮาก็เลยกลายไปสีแดง ต้องขออภัยพี่มากนำ กา กาเอ้ย กา กาหรือไก่ เบิ่งแยงกันนี่ล่ะ ไผผ่านมาหน้าเฟซก็คือ ถ้าเฮาบ่ได้ปัดเพื่อนหนี แม่นคือเพิ่นว่าอีหลีเด้อ สวัสดีค่ะท่าน AI เรียนจนว่า มาตั้งแต่ซับเอาบ่ อันนี้ดอกขะยอมเด้อ กุหลาบบ่มีดอกจ้า เอาอยู่บ่ เอาบ่คุณโส <laughs> คุณแม่ซิมทักทายกับคุณมโนนะจ๊ะ คุณ สงวน ความจำขึ้นมาก็ต้องใช้เวลาโดนเติบ เดี๋ยวนี้น่ะ ต้องใช้เวลา ใช้เวลาหลายหลาย กว่าจะจำได้แต่ละคำแต่ละคำ บางคำก็เคยว่า เฮาได้เพิ่มเพิ่นตอนนี้ เพื่อนเพิ่นจะหลายสิน้อยปานใดก็ซ่าง เพิ่นก็ต้องเพิ่มเพื่อนไปเรื่อยๆ คือกัน แม่นบ่ เราก็เพิ่มเพื่อน กลางคืนบ่ค่อยหนาวแล้วจ้ะ แต่อยู่พอดีพอดี ห่มผ้าผืนเล็กก็โอเค ตอนเย็นตอนนี้ เมื่อก่อนนี่ไปเอาอีหยังของเพิ่นก็เอามาบ่เป็นคือเขาเจ้าดอก ตัดตรงตัดต่อเขาก็ตัดบ่เป็น ช่างมัน ไม่ต้องไปตัด <laughs> ทำเท่าที่เราทำได้ ซะอย่างเท่านี้ซะก่อนเนาะ อันนี้จะอัดคลิปไว้ก่อน ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ ลุงป้าน้าอาทุกคนเด้อ ก็ถือโอกาสนี้ร้อยเป็นพวงมาลัย ฝากเพื่อนๆ ทุกคนก็แล้วกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ <laughs> อุ้ย สิได้เมือแล้วมื้อแลง ลูกสาวสิได้ไปส่งเอกสารเพิ่น สิได้เมือแล้วมื้อแลงนี่ ฮู้จักละ กันไปนี่ล่ะแต่เฮา ของข่อยก็บ่ทันได้เมือบ้านอยู่ ว่ามื้อแลงสิเมือ มืดพุ้นล่ะ มื้อแลงสิเมือ มันก็บ่มีหม่องนั่งมื้อนี้ บ่ทันได้ไถ ฮกหลาย รกมากเลย <laughs> หญ้าท่วมหัวอยู่ ก็เลยออกมาข้างนอก เรียนตัดลำมันก็บ่แล้วดอกยาย ยังหลายอยู่ยายเอ้ย ยามใดล่ะจ้า ยินดีต้อนรับจ้า คุณ